แอนชิลีฟาดลุคแหวกอกอวดเต้าล้น เผ็ดนัวยอดนิยม เรียกว่าหลังจากลงแรงทุ่มเวลาในการควบคุมอาหารและออกกำลังกายไปด้วย จึงทำให้หุ่นผอมเพรียวขึ้นสำหรับนางงามสาวสวย แอน แอนชิลี ที่พักหลังๆจะเห็นเจ้าตัว อวดความเซ็กซี่ผ่าน ไอ จี อยู่บ่อยๆ ล่าสุดเรียกว่าผอมแล้วแซบได้ เมื่อเจ้าตัวได้ฟาดลุคเผ็ด เข้าโหมดเซ็กซี่ นุ่งชุดรัดรูป สีดำแต่งความเก๋ด้วยระยิบระยับ แหวกอกอวดอึมล้นทะลัก ผ่าข้างโชว์ขาอ่อน สุดเผ็ด หุ่นบอดี้สัดส่วนที่เป๊ะ ในฉบับของ Real Size Beauty มาพร้อมท่าโพสสุดจึ้ง แหมแหมแหมบอกได้คำเดียวนะคะว่า เผ็ดแซ่บระเบิดลงจริงจริง ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ไม่รอช้า รีบเข้ามากระหน่ำยอดไลค์ให้รัวๆ